สวัสดีครับคุณเพน เปิดมาปุ๊บเจอคุณเพนปั๊บเลย เส้นหมี่ก็มีนะยายเนี่ย เส้นหมี่เหนียวนุ่มอร่อยดีเนี่ย
ถึงก็อะไร
กินก็ข้าว กินก็ปลาเผา กินก็อะไรก็ได้ เดี๋ยวน้ำจิ้มเอาช้อนให้ เอาช้อนตัก ราดอย่าไปจิ้ม กินปลาแล้วก็เอาน้ำตักน้ำอันไหน อันนี้หวานมั้ง อันนี้ไม่หวานเนี่ย ทำอย่างนี้ หยิบปลาอย่างนี้ แล้วก็ น้ำจิ้มราดไปแบบนี้นี่ เผ็ดไปป่ะไม่รู้ ผักอันนี้เนี่ย ล้างหลายรอบแล้ว สะอาดแล้ว กินได้ กินผักบ้าง สวัสดีโดเรมอน วันนี้ได้ดูยายกินข้าวแล้ว ตอนเช้าก็ไม่ได้ไลฟ์กันเนาะ เขาจอเข้าใจค่ะ ขอบคุณคุณเพนมากค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ยายกินข้าวหน่อยเนาะ เดินลู่อยู่เลยค่ะ อ๋อ เดินลู่อยู่ใช่ไหม เดินไปดูไปออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพดีมากเลย พรุ่งนี้หนึ่งก็จะไปมั้งละ กินข้าวกับอะไรคะคุณยาย
ถึงก็ปลา
กินกับปลา กินปลาเยอะๆนะคะคุณยาย เนี่ย ไม่ใช่กินนิดเดียว แล้วตักน้ำจิ้มราดไป
เนี่ย
นิดนึง ต้องกินปลาเยอะๆ ได้ดูสดๆแล้วน่ารักน่ารักขอบคุณค่ะยาย สวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะจ๊ะเข้ามาแล้วก็ คอมเมนต์มาทักทายกันได้นะจ๊ะมาเป็นกำลังใจให้กันจ้ะขอจอขอใจให้ด้วยนะจ๊ะระวังก้างนะคะยายขอบคุณนะคะเป็นห่วงยาย ยายเขากินปลาเก่งนะคุณ เขาเลือกก้างเก่ง <coughs> ยายเขาแชมป์กินปลา อากาศมันร้อนมากเนาะ วันนี้พาเข้าห้องแอร์อยู่ได้ไม่ถึง20นาทียีดอกไม้โดดออกมาอีกแล้วไม่ชอบ ไม่ทันเวลาจ้อง ตอนเย็นเลยค่ะ ขอบคุณคุณเพนมากๆนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคน น่ารักมากๆเลย FC ยายดอกไม้น่ารักมากๆเลยค่ะ เห็นคุณยายแล้วนึกถึงแม่แก่หนูจังเลยค่ะขอบคุณนะคะสำหรับความรู้สึกดีๆนะคะยายน่ารักอยากให้ยายนั่งไลฟ์สดเหมือนวันนั้นนะพี่ <laughs> วันนี้คงจะไลฟ์มั้งเนาะอีกช่องหนึ่งเนาะอีกช่องหนึ่งกับยายเนาะ อีกช่องหนึ่ง ยายอร่อยไหมคุณปูทานข้าวยังคุณปูหลวงพ่อเป็นยังไงบ้าง จุ่มเลยเหรอไม่ตักไม่เอาช้อนเอาช้อนค่อยๆตักสิยายตักราด ยายข้าวติดแก้ม ขอใจ431ขอบคุณโดเรมอนขอบคุณมากๆนะจ๊ะตบมือให้โดเรมอนหน่อย <laughs> น่ารัก ระวังสำลักค่ะยายน่ารักอะยายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่หนึ่งยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนเลย ขอบคุณมากๆนะทุกคนยังเลยพี่หนึ่งหลวงพ่อสบายดีครับอ๋อ สบายดีเนาะอายุ99
ใครอ่ะ
หลวงพ่อพระเขาอายุ99คุณปูเขาดูแลอยู่
อืม
สาธุสาธุเนาะ อร่อยไหม
อืม
ไม่หยิบปลาให้ก็ไม่ค่อยจะหยิบนะเธอดอกไม้
เดี๋ยวหยิบเองก็ได้
ไม่เธอหยิบน้อยต้องเราหยิบนี่กินข้าวน้อยๆกินปลาเยอะๆชอบน้ำจิ้มอันนี้เหรอ อันนี้มันออกหวาน น้ำจิ้มเขามีให้สองแบบร้านเนี้ย ร้านนี้น้ำจิ้มเขาก็โอเค ซื้อมา2 ครั้งแล้ว สวัสดีค่ะติดตามแล้วค่ะเคาะใจให้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะฝากติดตามด้วยนะจ๊ะทุกคน ยายกินข้าวเสร็จนั่งไลฟ์สดได้ไหมยายน่ารักพี่ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากเลย ที่ติดตามยายมาให้กำลังใจยายกันตลอดเลย น่ารักมากยายจ๋า
ค่ะ
ยายกินเยอะๆนะยายกินปลาเยอะๆนะคะ ต้องให้ FC บอกเราบอกเขาไม่เชื่อ
มันไม่กิน
ไม่ ให้กำลังใจทั้งคู่ค่ะน่ารักค่ะขอบคุณค่ะคุณเพนขอบคุณนะคะ ยายเอาข้าวไปฝากใครข้าวติดแก้ม <laughs> ใช่แล้วที่พี่บอกเอาอย่างนั้นเลย <laughs> เหรอยายก็น่ารักนะคะพี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณยายคุณหนึ่งทานข้าวเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะเนี่ยยังไม่กินเนี่ย กินเยอะๆป้า กินผักมั้งไหม ลองเส้นหมี่มั้งก็ได้นะคุณยาย คุณยายดอกไม้คุณยายดอกไม้แสนสวยชื่อดอกไม้นี่สวยอยู่แล้วเป็นดอกไม้ต้องสวย
อืม
อร่อยไหมยาย
โอ้
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ มาดูยายดอกไม้กินข้าวกันเร็วมาเป็นกำลังใจให้ยายกันหน่อยเร็วทุกคน <laughs> เข้ามาแล้วมาทักทายกันได้นะจ๊ะคอมเมนต์มาทักทายกันได้เลยจ้า ชอบอ่านคอมเมนต์ของทุกคนจังน่ารัก สวัสดีค่ะยายดอกไม้อ่านแล้วมีความสุข อากาศร้อนมากเนาะ กินคำใหญ่อร่อยยาย
ร้อนมากอากาศร้อน
ร้อนเหลือกำเหลือเกินสวัสดีคุณยายพี่หนึ่งคุณยายกินข้าวน่าอร่อยจัง
อืมมากินด้วยกันก็มา
มากินด้วยกันก็มายายชวนกินข้าวแล้วทุกคน
มีปลาตัวใหญ่นี่
มีปลาตัวใหญ่ด้วยเหรอ
อืม
ยายกินข้าวแล้วนะจ๊ะวันนี้กินข้าวกับปลาเผาจ้า สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ยายน่ารักค่ะขอบคุณนะคะ กระดาษก็มีนะยาย ขอบคุณทุกคนมากๆเลยปลาหมดหรือยัง
ยัง
กินเยอะๆกินปลาเยอะ
อืม ยังมือ
ๆยังมีก็กินเยอะๆสิ
อืม
นี่ต้องอย่างนี้ มันถึงจะชุ่มใจกินปลาเยอะๆยายมันจะได้ไม่ปวดเข่า มันจะได้ไม่เวียนหัวรู้ไหมปลาเปีย <laughs> พี่ถามยายอิ่มยังคะยายที่น่ารัก กินข้าวพร้อมยายดีกว่า <laughs> มาเลยมาเลยค่ะ
ปลาเยอะเกินแล้วเนี่ย
มากินข้าว ปลาเยอะเกินแล้วไม่เกินยายพอดีช่างแล้ว ช่างให้แล้วนะพอดิบพอดีเลยนะ ต้องกินให้หมด แต่กินปลาหมดครึ่งตัวนะโอ้หรูเลย อยู่ถึง100แน่ ยุงนะยายยุงแขนที่แขน เดี๋ยวจะตีให้เดี๋ยว โอ้ยไม่ทัน
ท้องแดงเลย ปากเบา
ยุงปากเบา ยายกินข้าวน่าอร่อยจังเลย
มากินด้วยกันนะ
มากินด้วยกันมาเร็วยายชวนทุกคนกินข้าวยายบอกมากินข้าวด้วยกัน
มา
มากินปลากันเร็ว
กินปลาตัวใหญ่
กินปลาตัวใหญ่ ตัวเล็กไม่กิน ตัวเล็กกินไม่ได้ก้างเยอะเหรอ พรุ่งนี้จะแกงชูฉี่ปลานิลเนี่ยจะกินไหม หรือแกงป่าดีไหม ดอกไม้ ดอกไม้จะกิน แกงป่าหรือแกงชูฉี่
ได้ทั้งนั้นเนี่ย
แตงกวาก็มีหรือจะผัดแตง <laughs> กับข้าวก็ไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรให้ดอกไม้กินแล้ว ทุกคนมาดูซิว่ายายจะกินข้าวหมดไหม อ้ำ ต้องกินคำโตๆแบบนี้นะทุกคนถึงจะอร่อยใช่ไหม เอาข้าวเพิ่มไหมคะคุณยาย เอาข้าวเพิ่มไหมคะ ไม่เอากินปลาเยอะๆกินข้าวน้อยๆยายกินอะไรบ้านหนูทำ อร่อยมากค่ะ <laughs> ปลาตัวใหญ่ด้วยเหรอ ยายกิน
แม่กินปลามากด้วยละ
กินปลามากไม่ไหวทำไมอะ
ติดคอเอา
อ้าวปลามันจะติดคอยายกินเข้าไปเถอะ
มันเป็นก้อนใหญ่อะ
ก็กินทีละน้อยสิคะคุณยาย คุณยายเจ้าขา คุณยายที่น่ารักของหลานๆ
เป็นเนื้อเลยอะ
เป็นเนื้อเลยจะกินก้างมันไงแล้วไม่กินเนื้อ ฮะเจ๊ เนื้อยายบ่นว่าปลาเนื้อเยอะสิแก้ว ทำไงดีพวกเรา ไหนหมดยังกินในชามนะให้หมด
กินปลาเยอะ
ดีสิยายกินปลาเยอะ จะได้แข็งแรงแข็งแรง ช่วงนี้อากาศร้อนเนาะยายก็โสมๆหน่อย <laughs> ร้อนมาก กลางวันนอนกระสับกระส่าย พาเข้าห้องแอร์ก็อยู่ไม่ได้อยู่ได้แป๊บเดียวโดดออกมาอีกแล้วไม่ชอบ ปลาเผาอร่อยไหมคะคุณยาย
อะไร
มาบ้านได้นะบ้านสองชั้นบ้านเหมือนบ้านที่เขาเช่าอะสองชั้นเหมือนกัน กว้างขวางบ้านเล็กอ่ะ
ไม่เหลือแล้วนะ
ขอบคุณ อันนี้กินให้หมดยายนั่นนะกินให้หมดกินนั่นแล้วพอเลย พอเลย
ผมจะติดคอ
ฮะจะติดคอค่อยๆเคี้ยวช้าๆจ้ะ ค่อยๆใช้เหงือกบด ปลามันไม่แข็งนะยาย
ปลาไม่แข็งแต่เนื้อมันแน่น
เนื้อมันแน่นอ๋อ
เคี้ ยวปุ๋ยปลาไม่ขาด
เคี้ยวปุ๋ยปลาไม่ขาด
เรายิ่งเคี้ยวมันยิ่งยัดกันแน่น
เหรอ
มันกัดไม่ขาด
อ๋อมันเป็นอย่างนั้นนี่เองก็ต้องเคี้ยวทีละน้อยยาย เป็นอย่างนี้เขาอีก จะหาอะไรให้กินนี่ครับ
เมื่อเอาเขา
ไม่ให้แล้วจะเอาก็ไม่ให้แล้วพอล้างมือ เนื้อปุ๋ยปลา แน่นที่แก้วยายพี่โลกร้อนไหมครับนครสวรรค์ร้อนครับร้อนไหมพี่โลกอะ
ร้อนนี่ก็ร้อนเหมือนกัน
ร้อนมากมายไหม
ไปหาที่เย็นไม่ได้
ไปหาที่เย็นไม่ได้ก็พาเข้าไปที่เย็นๆก็ไม่ชอบอะเธออะ เด็กหญิงดอกไม้กินข้าวอิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน อยู่ได้อีก10 ปีกินปลาครึ่งตัว
โอ้
สวัสดีจ้าคุณยายรักคุณยายนะคะขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ
ร้อนจนปวดหัวใช่ฉันก็หัวแย่แล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ อิ่มแล้วให้โชคดีมีชัยกันทุกคนนะ
ยายให้ศีลให้พรลูกหลาน
ให้ทำมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยซื้อหวยให้ถูกรางวัล
ยายต้องถูกให้ดูด้วยนะ
ซื้อข้าวขายของให้ซื้อง่ายขายดี ทั้งปีทั้งเดือนได้เงินได้ทอง ให้เงินไหลกองให้ทองไหลมาให้ร่ำให้รวยให้ถูกหวยรางวัล
นั่นเชียว
อายุยืนยาวเป็น900 ปีทุกคน
นั่นเชียวนี่
เอา
เอายิ้มให้ดูหน่อยค่ะคุณยาย ยิ้มหวานๆสิคะอย่าทำหน้าเศร้าสิ ทำหน้าแบบทะเลนหน่อยได้ไหม แลบลิ้น แลบลิ้น <laughs> แลบจริงๆอะ สวัสดีจ้ะยาย ได้ไหมยายไลฟ์สดที่ห้องแอร์ได้ไหมแบบนั้นนะคะยายไลฟ์ค่ะเดี๋ยวคืนนี้นะคะ
วันนี้กิน วันนี้กิน วันนี้กินปลาเป็นพิเศษ
เหรอวันนี้กินปลาเป็นพิเศษ
มีโชคมีลาภให้ร่ำให้รวยให้รวยเงินรวยทอง
มีโชคมีลาภ อ่ะ bye bye หน่อย
บาย
อ่ะส่งจูบด้วยนี่บอกรักทุกคนก่อน
ก็ รักทุกคนนะคะ
รักใครอ่ะ
รัก ที่เป็นคนและใคร รักใคร
<laughs> โอเคยายบอกรักที่เป็นคนรักใครอ่ะไม่รักไอ้ปูนไง ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยาย
แม่เนื้อปลาเยอะวันเนี้ย
คุณยายนะ เนื้อปลาเยอะเหรอ ทุกวันไม่เยอะ
ก็เยอะเหมือนกันเนี่ย
เยอะเหมือนกัน ยาย
หมอหน้า
โอ้ยายไปไลฟ์สดที่ห้องแอร์เลยนะขอร้องค่ะค่ะเดี๋ยวยายไปไลฟ์ประมาณทุ่มกว่าๆวันนี้เดี๋ยวยายไปไลฟ์นะจ๊ะอีกช่องหนึ่งนะจ๊ะคุณน้องขาเดี๋ยวตามไปดูอีกช่องหนึ่ง สวัสดีครับผมคุณยายกับคุณหนึ่งครับผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ยายทานข้าวทุกคนทานกันหรือยังเอ่ยทุกคนทานข้าวกันหรือยังอะ คุณเพนยังไม่ได้ทานใช่ไหมออกกำลังกายคุณเพนทานข้าวเย็นไหมคะคุณเพนขา ยายไปแล้วเหรอคะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปไหน
ไว้นั่งตรงนี้ก่อน
ไปนั่งตรงนี้ก่อน
กินยาหน่อย
ไปแล้วนะคะยายไปแล้วกระดอกกระแดกไปแล้ว ทานแล้ว ไม่ทานค่ะนึกแล้วเชียวว่าคุณเพนต้องไม่ทาน ยายอะคะยาย ปิดไลฟ์สดแล้วเปิดใหม่ค่ะเวลาถึงห้องแอร์เปิดไลฟ์เลยยายรีบเดินไปค่ะ อากาศเย็นสบายดีไหมครับผมโอ้สบายดีมากเลย เย็นจนปวดหัว เย็นจนละลายแล้ว ตัวเหลือน้อยลงแล้วเพราะว่าละลายไป ยายกินปลาเผาน่ากินจังขอบคุณค่ะขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ก็แค่นี้น้อยยายอิ่มแล้วทุกคนไม่รบกวนทุกคนแล้ว ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับยายก็93แล้ว ยายเขาบอกเขาเกิดเดือน6อ่ะก็ต้องรอให้เดือน6ก่อนมั้งเนาะถึงจะเต็ม93นะทุกคนเนาะ ยายเกิดเดือน6ใช่ไหม ยายเขาเกิดเดือน6แต่ตอนนี้ยังไม่เดือน6ก็ยังไม่เต็ม93ดีใช่ไหม โอเคบ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกความรู้สึกดีๆที่มอบให้นะคะ รักทุกคนค่ะ เย็นจนเหงื่อแตกเลยใช่เปล่าครับผมคุณหนึ่งใช่เย็นจนแบบ ไป อย่าไปขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ